พงกว่าอีกโอ้แพงกว่า Grounded อีกอีเหี้ย
พอเหอะพอพอ
โหลดโหลดเถื่อนมา
ไม่เอาเถื่อนกูไม่เอาเลยกูแบบกูไม่ชอบเล่นของเถื่อนด้วยไงกูชอบสนับสนุนของแท้จบปะเจ๊งเขาจะได้ไม่เจ๊ง
<laughs>
เออ
หรือจะเล่นหรือจะเล่นแปซิฟี่
ไม่
หรือว่าจะเล่นฟาสโมโฟ
ไม่ เราไม่อยากซื้อ
โอ้อันนี้ยิ่งหนักเลยเฮียเราไม่รู้ประวัติผี <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ยพี่บอสพาเล่นนะ พี่บอส stream เฮ้ยสวัสดีครับ เฮียมันแกล้งเตือนกู
stream ที่อะไรวะ
ไอ้บอส นี่
อะไรมันตั้งชื่อช่องไว้เหี้ยอะไรอ่ะ
อ๋อเฮียลืมเปลี่ยน ถ้าชื่อช่องว่าอะไรอะ Mamamia
อะไรอ่ะมัน stream ไม่บอกไม่กล่าวด้วยนะเว้ย
สวัสดีครับน้อง
เอ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคนดูนะครับ สองคน เหลือคนเดียวแล้ว อะไรไม่ได้
เขาเมินกู
โง่
มา ยังไงเวทเพื่อนเองสนใจเกมไหนเพื่อนหรือว่าเองจะเล่น
นะครับจุ๊บจุ๊บโอเคครับ รักเหมือนกันครับ
นี่
ใจเกเรไม่ได้เราเนี่ย
พาราดิน พาราดิน
What the fuck พาราดิน บาดาดินได้บาดาดินได้
เกมแนว เกมแนวคล้ายๆ Overwatch
ถ้า รักกันก็กดไลค์ด้วยนะครับรักกันนะ
ใช่หรือเองจะเล่น
ไอ้โกโจเขาอายุ14เองไอ้เหี้ย
PUBG Battle Royale
อย่าหาทำเลย ดีกว่านะ
หรือเองจะเล่น
อีไร
CSGO Counter Strike Counter Strike Global เขาเรียกว่า Global Off อะไรอะ Offensive
ออดิตี้
กดแล้วครับโอเคครับ
Offensive
นี่รักกันจริงนะเนี่ย
Counter Strike Global Offensive ชื่ออ่านยากยากเลยไอ้เหี้ย
อันนี้รักกันจริง
หรือเอง
เฮ้ยเกม
นะเนี่ยไม่กดไลค์ด้วย
จะเล่น
เกมอะไรอ่ะ
หรือว่าเองจะเล่นเกมนี้ Sea of Thieves โคตรพ่อโคตรแม่แพงอีเหี้ย เกมนี้ก็น่า
แล้วแม่งอ่าน
พ่อ
สนใจ
ภาษาอังกฤษโคตรดีอ่ะ
ไม่มีเงินก็ไม่มีเงินไม่มีเงิน
หรือว่าเองจะเล่น
Sea of Thieves
ไม่มีเงิน
เองอยากเล่นนี่แหละฮะ Sea of Thieves
อะไรเนี่ยหน้าปกไอ้เหี้ยคุย
อะไร
หน้าปกโคตรเหี้ย
มากับฉัน
หรือว่าเองจะเล่น Forza Horizon 5
แล้วใครมันมาจุ๊บจุ๊บกดแล้วครับ
ราคา ราคา8,000 <laughs> ราคา 1,800
พ่อมึงอะไปเล่นคนเดียวคุยเหอะไปเล่นคนเดียวเหอะไอ้สัตว์
ราคา 1,800
เออ
เฮ็ดแม่ไปเล่นคนเดียวนะไอ้สัตว์
เออ
หรือว่าเองจะเล่น Scrum CUM คอมราคา500แพงยิ่งกว่าเดิมอีกหรือว่าเองจะเล่น
ออสตาดีกว่า ค
Last ยังไงวะUST นี่ก็แพงไปกว่าเดิมอีกใช่
มาเล่นโดตาถูก
ำเออโดตา
ทำไมกูยิ่งหาเกมมันยิ่งแพงเรื่อยๆวะไอ้เหี้ย
มาเล่นโดตา
เออเล่นโดตา
หรือเองจะเล่นนี่ไงเกมอะไรอะโดราเอมอนสตอรี่
โดราเอมอน
นี่ราคาเกม990 บาทนะ
ห่วยเหี้ยกินมันยาอ่อนอย่าง
เกม
ห่วยโคตรแพงไอ้สัส
เงี้ยนะ
เกมน่าสนใจมากมันเป็นเกมแนว story ไง
กูอยากเล่นเกมเนี้ยเกมบรู
ต้องใส่เกมเขามีลิขสิทธิ์นะนี่
จริงจริง
อันนี้เกมเขามีลิขสิทธิ์ครับเป็นเรื่องปกติ
โอ้ย เออตัวเอสเอสคานอมมา
ใช่เหรอ
เออสี่ดาว
เอ้ยเดี๋ยวกูไปสุ่มแป๊บมึง
ทามาสวีโก
มีวอลเฮม
อันแรกใช่ไหม
เออใช่
กูอยากเล่นเกมเนี้ยไอ้บรูเนี่ยที่มันวิ่งอ่ะ
ซับเบล
โบ
นี่
โบอะไรวะเนี่ย โบฟอร์ติเมทชาโดเนี่ย
คำว่าสายตา
อันนี้เป็นวอลเฮมนะ
มันหลอกกันไม่ได้
นี่อันนี้ดูภาพด้วยครับดูภาพมันด้วยนี่ เกมมันจะดูแบบโบราณโบราณหน่อยภาพมันจะเป็นแนวพิกเซลหน่อยแต่ว่าถือว่าใช้ได้เลย นี่นี่ ดู นี่
พิกเซลเกม
แต่ไม่ก็นี่ดูเกมเขาเป็นภาพแนวพิกเซลนะแต่ว่าเกมเขาแม่งมีเหี้ยให้ทำเยอะมากดู มันดูจากบ้านก็รู้แล้วว่าไอ้เหี้ยว่าเกมมันโคตรน่าเล่นอ่ะถึงแม้ภาพมันจะดูโง่ๆหน่อยแต่มันมีอะไรให้ทำเยอะมาก แต่เกมแม่งสมจริงจัด ดูด้วยดูด้วยเนี่ย
กูอยากเล่นโบฟอโรเพื่อน โบฟอรี่ไอ้เหี้ยสักอย่าง
นี่ดูบ้านนะไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่
ลงตอรี่มาน้องลงตอรี่ไหม
ไม่เอาขี้เกียจ
ไหวปะ
แค่สุ่มตัว
ช่วย
เอาง่ายๆนะ
เล่นฟอร์กัมไหม
แปซิฟี่เพื่อนไอ้เหี้ยถูกสุดละ
เล่นฟอร์กัมอะเล่นฟอร์กัมกันปะ
อืม
ทอกรรม
อะไร
ฟอร์กัม
เออได้แล้วไอ้คานอ
โปรแกรมไหนวะ
ฟอร์กัมอะ
เอ็กคานอมันไอเอาทำห้าดาวเลยได้ปะ
ได้ได้ได้
ได้เนี่ยว่ะ
เฮ้ยเกมเมื่อกี้เกมเมื่อกี้เล่นเกมเมื่อกี้กูอยากเล่น
คานอใช้
ไอ้คานอห้าดาว
อ่ะ
ก็ได้นะ
มัน
เฮ้ยเกมเมื่อ
เอามันได้
มัน
กี้นี้กูเคยเข้าไปเล่นแล้ว
ตังค์ปะ
มันไม่
นะโคตร
ได้
ได้ตังค์แต่
กระตุกอ่ะ
เอ้ย
ว่ามัน damage เพิ่มทีละ
ได้
ฮะ
wave
ใช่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 
กูเคยเข้าไปเล่นแล้วนะโคตรกระตุกอ่ะ
มันเป็น meta เก่าอ่ะเป็นตัว
เป็นที่อะไรวะ
ใช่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 
meta เก่า
ไอเกมเมื่อกี้เนี้ย
ใช่เหรอ
อืม คอมเก่ากูนะไม่ใช่คอมปัจจุบันคอมเก่า
โอเค
เป็นตัว meta เก่า
กระตุกมาก
กูได้ละครบสองตัวละ
คุยแรมหกเลยไอ้สัตว์ไม่เล่นละ
<coughs>
ไม่อยากเล่นเกมอ่ะ
ไหนวะโอ
เออ้
ย
เซเบอร์กับไอ้เหี้ยไอ้คานอไหนดีกว่ากันวะ
เอ่อ เซเบอร์ดีกว่าเซเบอร์
ไอ้แชมป์
เลยเบอร์ เฮ้ยกูอยากเล่นเกมอ่ะ
คานอ damage นิดเดียวเองมันเหมือนไม่เป็นตัวเก่าแล้วไง
ไอเบสมันอยู่ปะเนี่ย
อยู่
เอ้ยเบอร์
อยู่ใช่ไหมน้องมาแตว
โยโยโย
มึงสนใจเกมไหน
มึงต้องเรียกมันมาแตวมันถึงจะตอบมึงอะ
เองสนใจเกมไหนเพื่อนมาแตวเพื่อน มาแตว
ไอ้กูไม่ได้ยินเสียงมึงเลยครับ
เกมอะไร จะเล่นเกมอะไรกันฮะ
คือเองสนใจเกมไหนคือเอาง่ายๆคือที่กูพูดมาคือมึงไม่ได้ฟังเลย
อืมไม่อยู่
เฮ้ยไอ้คุย
มึงมา
กูว่าแล้ว
ไปกู รักปะ
ไอ้เหี้ย
เย็นแม่
ไปกู ตัก
ไม่คือ ไขกาชาแป๊บ
หูดงหูดับ เออไปเล่นเกมไอ้เหี้ยกระโดดอะไอ้ที่มันเป็นผักผลไม้อะ
ฮะ
ผักผลไม้อะที่มันกระโดดอะ
ผักผลไม้มันกระโดดเหี้ยอะไรวะ
คนละไม้
กูสกูดดักก็ได้
เออคนเยอะอยู่เนี่ย
โอ้
กดดับ
น้อยนี่มึงดูนะเพื่อนกูจะเริ่มพูดใหม่ตั้งแต่ต้น
ควาย
เรามีแผน
ไอ้เกมนั้นอะ
ทำไม
อะไรวะ
เรา
ฮะ
มีแผนว่าเราจะเล่นเกมอะไรกันนะเราจะมาดูที่เริ่มเกมนี้ก่อนนี่นะ
กูดดัก
ไม่มีสักแผล
ไม่เอา
เดี๋ยว
มึงเลือกมาก็มึงก็มีเกมเสียตังค์ไอ้เหี้ย
เอาก็ต้องเสียตังค์ดิถึงสนุก
เอ้า มันต้องเป็นเกมเสียตังค์อยู่แล้วเกมฟรีมันีไม่มีเหี้ยเล่น
กูไม่ม กูไม่มีเงินเลยไอ้สัส
Grounded เขียนไงวะ G U O
จี
พี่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 ชายพี่ชาย
เดี๋ยว
พี่ครับ
เออ
พี่ครับพี่ดู เดี๋ยวพวกพี่ดูโปรไฟล์ผมนะ
นั่นน่ะไอเออเกมนั้นน่ะที่ผมบอกอะ
พี่ครับพี่พี่พี่
เกมนี้เยอะ
เออ
มึงจะเล่นเหี้ยหนาวะสปายคุย
ดูโปรไฟล์ผมนะดู
<laughs>
ดูเอา
ทำไม
นั่นเลย
ครับดู
ก็คือใครอะอีดอกนี่คือใครอ่ะ
ฮะ เอออยาก
ซาร่า
อืม
ไม่ใช่
แอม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 
ไอควายไปหาเอารูปเขามาตั้งไอควายทุเรศ
ฮ่าฮ่า
ขออนุญาตแคปเขาให้เขาไปแจ้งความเลย
เออเหี้ยตั้งแต่ไอ้เหี้ยตั้งแต่ไอเอารูปกูมาตั้งใน
เออ
GTA
แคปเขาส่งให้เขาไปแจ้ง
อะไรวะ
เฮ้ย
ความเลยไอ้เหี้ย
เออแจ้งความแจ้งความ
แจ้งความเลยเหี้ย
กูยังไม่เห็นเหี้ย
มึงได้ขึ้น
ทำไมอะ
มึงได้ขึ้นศาลข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ใช้รูปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
เออ
ใช่ใช่
นี่นี่นี่
แล้วเขาเป็นคนออกเอ้ยอะไรวะ
<laughs>
เขาเป็นคนต่างชาติอะนะเว้ย
เออ
ต่างชาติเลยอะ
โอ้โอ้
เขาเอาเรื่องมึงแน่
ชาติ
ต่างชาติเลยอะ
ใช่
ต่าง
ใช่
ชาติ
ชาติแต่ชาตินรกหมา
ว่าแต่ ว่า
อุ้ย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 
เฮ้ยเพื่อนไม่อยากได้นี้ปะอยากไม่อยากเล่นเกมนี้ปะ Sea of Thieves
หมายถึงมึงนะ บ๊ายบาย ไม่ไม่อยากเลย
เดี๋ยวไม่อยากเล่นปะ Sea of Thieves อะ
ไม่อยากล่องเรือเมาเรือ
ใน Sea of Thieves
Sea
ตี
of
ตี
of of
ตี
Thief
ออฟไฟ
อ๋อตี
ไม่อยากล่องเรือ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เกมล่องเรือ
ใช่ ไม่ใช่
แบบ เราจะไปเป็น เราจะไปแบบล่องเรือเหมือน Pirates of the Caribbean อะ
เออ มันเป็นเกมของ Xbox ใช่ไหมถ้าเราไปโหลด Xbox ใน อะไรอะสโตร์มาแล้วเราโหลดอันนี้ได้วะ
<coughs> อ่ะหรือมึงจะเล่นเกม The
อยากเล่น
The Sea สิ
The Sea Sit ไม่มีนะครับ นี่ครับ The Forest เกมนี้
โอ้ย
กูซัก อุ้ยอุ้ย
เออ
ไม่ใครเขาเป็นเฮีย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย ลองถามมันดูได้ไหมครับ
อะไร
สงสารเรื่องเหี้ยอะไรวะเอ้า
อะไรวะ
อะไร อะไรของมันเนี่ย
ใคร อะไรมึง ใครอะ
อะไรวะล่ะ
อะไรคืออะไรวะ กูมองไม่เห็นอะ
แชมป์ดูอะไรวะ
ไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยมันต้องการไอ้เหี้ยอะไรวะกูงง
อะไรวะ
ว่าช่างหีแม่มันไหวไอ้เหี้ยมันเอ๋ยเหี้ยอะไรมันเนี่ย
อะไร ผมสงสารพี่บอสอะคือเอาคืออะไรให้กูอ่านกันดี
เฮ้ยฮะสีแดง
เฮ้ยมันเหมือนแบบอะไรอ่ะมันเหมือน
คุย
มันเอ๋ยมันไอ้เหี้ยช่างแม่งมัน
เหมือนให้มาลองมาเทศให้นะ
เออ
อ๋อโปรโมทประเทศเหรอโปรโมทประเทศ
บ้าแล้วเปล่าวะไอ้เหี้ยมันต้องมีค่าตัวครับ นี่แต่มึงอยากเล่นเกมนี้เพื่อน Raft นี่ก็น่าเล่นนะ
แพงอะ
เคยเล่นแหละ
มันเขียนยังไงวะ
ไปเล่น
ไปเล่นมักไปไอ้เหี้ย
GU
Human Fall Flat
Grounded มันเขียนไงวะไอ้สัตว์
เดี๋ยวเลื่อนไปก็เห็นแล้วไอ้เหี้ย
ไปแล้วคนดูเครียดแล้ว
God of War Warhammer
โอ้โห
OBS Studio
เล่นเกมรายดี